ความบันเทิงครบถ้วนแบบใหม่จากโอเรียนเต็ลวิดีโอ
สุบารุจิวิเศษมาก อืม
อืม ถ้าคุณพอใจ
อืม
คณะกรรมการต้องเห็นด้วยแน่
คาซุโอะเธอมีอะไรกับผู้หญิงคนนั้นเหรอ
คนไหนแล้วมิกิ
คนที่ทำงาน Executive Manager ไง
อ๋ออ๋อ คุณดวงดาวอะเหรอ
อืม ใช่
เออ ผมรักเธอ อ่าเดี๋ยวก่อนสิมิกินี่
จากแคว้นแดนไกลได้พบเธอ เมื่อแรกเจอรักเธอยิ่งใหญ่ อยากจะเอ่ยคำ
อากาศอย่างเงี้ย หนาวจัง อยากจะฟังคุณร้องเพลง
เคียงชิด
ศศิมาพรชัยโกมล ราตรีวิทวัฒน์เหมียวแม็กอินทอช พบนายแบบหนุ่มโดมอน ทัดพงษ์พงษ์ทัศน์ใน ณที่นี้มีเธอ อีเกิลกรุ๊ปสร้างสรรค์ อนันต์ชนวนิชกำกับ โอเรียนเต็ลวิดีโอรับประกันคุณภาพ
เย้ายวนจริงเอ่ย